วันนี้ที่โรงเรียนบ้านเขื่อน เขื่อนศึกษาคาร อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี องค์นายกกิตติมศักดิ์ และประธานกรรมการมูลนิธิชัยพัฒนา พระราชทานเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิ 105 ซึ่งผลิตโดยกลุ่มเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิ 105 พระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อน ซึ่งศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริ มูลนิธิชัยพัฒนา แก่เกษตรกรผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ตำบลเขื่อน อำเภอโกสุมพิสัย จำนวน 379 คน เป็นจำนวน 49.785 ตัน ซึ่งอยู่ในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากพายุโนรู ส่งผลให้เกิดฝนตกหนักเป็นบริเวณกว้างในพื้นที่ตะวันออกเฉียงเหนือ และมีกระแสน้ำไหลลงสู่เขื่อนอุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่น เป็นแหล่งน้ำต้นน้ำที่ปล่อยน้ำปริมาณมากไปตามลำน้ำพองและลำน้ำชี จนเกิดเอ่อล้นเข้าท่วมบ้านเรือน และพื้นที่ทำการเกษตรของราษฎรในตำบลเขื่อน อำเภอโกสุมพิสัย ได้รับความเสียหายจำนวน 3,319 ไร่